สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star นั่นเอง และตัวที่พี่จะมารีวิววันนี้ก็คือแครอทนั่นเองนะ น้องกระต่ายหูยาวของเราทำ damage ซะละ วางปุ๊บมึงก็ชิงปั๊บเลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยเห็นในรูปเหมือนไม่น่ารัก แต่พอมาดูแบบนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ดูดิหมัดอิเล็กโทรใช่ไหมเนี่ย ยิงปิ้วหายไปแล้วยังไวสมกับเป็นเผ่ามิงในตำนาน เอ้ย ตาแบ๋วแป๋วไว้อะมาดู damage กันดีกว่า damage อยู่ที่ 1,357 ระยะ 34.5 6.5 เอ้ย 6.15 วินาที ขออภัยตาลาย พออัพเป็นขั้นที่ 1 นะทุกคน damage อยู่ที่ 2,647 นะ ระยะ 34.5 นะ แล้วก็วินาทีก็คือ 6.15 นั่นเอง อันนี้โจมตีเป็น AOE แบบวงกลมนะ สวยๆไปฮะ นี่ มาดู อัพเป็นขั้นที่ 2 ฮะทุกคน damage อยู่ที่ 4,259 ระยะ 34.5 6.15 วินาทีเหมือนเดิมนะ พออัพเป็นขั้น 3 อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยน AOE ด้วยนะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะ ตอนนี้จะเป็นแบบทรงกรวยแล้วนั่นเองฮะ damage 6,194 49.5 ระยะนะ แล้วก็วินาทีอยู่ที่ 6.15 เรามาดูเอฟเฟกต์ใกล้ๆกันดีกว่าว่าน้องทำอะไรลงไป ชาร์จพลัง แล้วก็ช็อคโอ้โห เท่จริงๆอ่ะเป็นขั้นที่ 4 ฮะ damage 8,452 49.5 นะ ระยะนะ วินาทีก็คือ 6.15 เหมือนเดิม น้องแครอทกระโดดช็อตอย่างนี้เท่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร เปลี่ยนร่างโคตรเท่โหสวยอ่ะ ดู damage ด้วย 1774 นะ ระยะ 74.5 วินาทีเท่าเดิม โคตรกว้างดู AOE แบบทรงกรวยนะ แล้วก็กว้างขึ้นด้วยฮะ แครอลนี่ โอ้โห มันใช้อะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นพวกสายหมัดไฟฟ้าเนี่ยแหละ โคตรเท่เลยทุกคน ดูดิ ดูดิ ไม่มีได้ไงอ่ะ ดูดิ พอเต็มแล้วนะทุกคน damage จะอยู่ที่ 13,000 กับอีก 96 นะ ระยะ 74.5 6.15 วินาทียันจบเกม แครอทเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ตอนสวมใส่ก็ได้นะในอนาคต เพราะว่ามีข่าวลือแบบนี้มาเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วถ้ามันมีเอฟเฟกต์แล้วก็ตัวมันก็จะแพงขึ้นไปอีก เท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะ ดูหมัดอิเล็กโทรนี่สิ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องคนหนึ่ง buff นะ น้องไทยเขาจะรับผิดชอบในการ buff ให้นั่นเอง buff แบบ 3 ขั้น ดูซิว่าจะขนาดไหน คลิปกูจะปิวไหมเนี่ยเห็นหน้านายกเนี่ย damage 36,371 นะทุกคน ว้าว เป็นตัวที่ เอาไว้ใช้ก็ได้ แต่ว่าเอาไว้ใช้ไกลๆก็ไม่น่า work น่ารักก็พอแล้วเป้า นะ ใครเอาโซมามาทำอาหารอยู่ตรงนั้นวะ เป็นไง เท่ไหมฮะ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะตัวนี้ ตัวนี้ตีไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ตีแอร์ด้วยนะทุกคน กับข้าวเสร็จหรือยังครับ ยังไม่เสร็จสินะ อันนี้คือเจ้าของแครอทนั่นเอง น้องแครอทของเรา ขอบคุณรูปภาพจากน้องแมลงสาบดูการลงสีนี่สิ ทำไมมันสวยจังวะ ทำไมพี่ทำไม่ได้แบบนี้ เอาละวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วฝากติดตามด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย Discord อยู่ข้างล่างเด้อ